ที่พบนี่ก็คือเป็นไอ้นกนางแอ่นบ้านอย่างเดียว นกอื่นไม่มีผลกระทบนะที่ใน
ตอนนี้ภาพรวมตายที่ประมาณเท่าไหร่หัวหน้าประเมินได้ไหมคะ
ก็เยอะอยู่นะเพราะนกนี่มันก็อยู่ทั่วไปนะส่วนใหญ่ก็จะ เขาจะหนีหนาวเข้ามานอนในอาคารนะฮะก็จะหนาว อันนี้คือสาเหตุเบื้องต้นนะที่เราพบแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่โดยในทางการแล้วเดี๋ยวเราจะได้เก็บซากพวกนี้เราไปพิสูจน์ซากอีกทีหนึ่งว่ามีสาเหตุอย่างอื่นเข้ามาอยู่ด้วยไหม
ค่ะ
นกนางแอ่นบ้าน แต่นี่มันไม่สู้หนาวนะ
คืออะไร